สวัสดีค่ะโค้ชค่ะอยู่บางจากค่ะ กับองค์กรก็คือได้เรียนรู้ว่าน้องแต่ละคนนะคะมีนิสัยยังไงแล้วก็จะเข้าไปพูดคุยกับเขายังไงเพื่อให้เข้าใจค่ะส่วนในครอบครัวก็คือจะรู้ว่าเออพฤติกรรมของสามีแล้วก็ลูกเป็นคนยังไงค่ะจากที่ว่าไม่ยอมอะไรกันเลย ค่ะอย่างเช่นที่เขาเป็นคนที่แบบต้องต้องต้องซะทุกอย่างบางทีเราเอ้ยทำไมต้องต้องอะไรซะทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยออกเข้าใจนิสัยเขาเลย ว่าเออ เพราะเขาเป็นคนแบบนี้ค่ะ
อ่าชื่อชูค่ะ อยู่บางจากเฟื่องฟ้าค่ะ เราได้เรียนรู้ทัศนคติพฤติกรรมพื้นฐานเบื้องต้น แล้วก็ได้มาปรับจูนความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ ที่เป็นประโยชน์ชัดๆเลยก็คือเราได้มาจูนกับน้องที่ทำงานว่าน้องเขามี nature อย่างนี้ เราควรเข้าหาเขายังไง ใช้งานเขายังไง หรือว่าบริหารต่อยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะสุนทรีพาเขียวนะคะ อยู่บางจากสันทรายค่ะ ได้เรียนรู้นิสัยใจคอของตัวเองผ่านลายนิ้วมือ แล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะได้เรียนรู้ว่าหัวหน้าต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิสัยใจคอเป็นยังไงเราต้องปรับตัวกับเขายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่ออมฤตนะครับ ทำให้รู้จัก การปฏิเสธคนใน บางกรณีมากขึ้นนะครับ ทำให้เรารู้จัก การเรียนรู้เข้าใจซึ่งกันและกันในครอบครัวมากขึ้นนะครับเนาะแต่สิ่งที่สำคัญคือครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับ
สวัสดีค่ะลูกหมูค่ะบางจากค่ะ รู้จักการจัดการตัวเองมากขึ้น การดูแลคนอื่น การติดต่อพูดคุยกับคนอื่น ทั้งพี่ๆแล้วก็พ่อกับแม่ ให้เหตุผลมากขึ้นค่ะ ต้องพูดให้เข้าใจมากขึ้นถามเขาว่าเข้าใจจริงๆใช่ไหมที่พูดไป